สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่องหมีกาเมะ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารในวงการซีรีส์จีนกันอีกเช่นเคย โดยล่าสุดทางค่าย YOUKU ก็ได้ประกาศจะ on air ซีรีส์เรื่อง เจ็ดคัมภีร์ผนึกมาร ซีรีส์แนวแอคชั่นแฟนตาซีเรื่องใหม่ ในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ โดยซีรีส์เรื่องนี้ก็จะเป็นการจับคู่กันระหว่างพระเอกหนุ่มหล่อซ่งเหว่ยหลงจากซีรีส์ปรารถนาสองฟากฟ้า และก็นางเอกสาวสวยหลิวฮ่าวฉุนจากซีรีส์ห้วงรักของฉันและเธอ และก็ยังได้อ๋าวลุ่ยเผิงมาเป็นดารารับเชิญร่วมประชันบทบาทกันด้วย แฟนๆซีรีส์จีนที่ชื่นชอบแนวต่อสู้แฟนตาซีก็รอรับชมกันได้เลย สิบเอ็ด มิถุนายนนี้บนช่อง YOUKU ซีรีส์ 7คัมภีร์ผนึกมารหรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า The Seven Relics of Omen ก็ดัดแปลงมาจากนิยายในชื่อฉีเกินซ่งเจียนของนักเขียนเหวยอี้ ซีรีส์ก็จะเป็นแนวแฟนตาซีต่อสู้นำแสดงโดยซ่งเหว่ยหลงมารับบทเป็นหลัวเหลินทายาทของตระกูลผู้พิทักษ์ในอดีต ส่วนนางเอกหลิวฮ่าวฉุนก็จะมารับบทเป็นมู่ใต้เพื่อนสาวของพระเอกที่กลายมาเป็นสมาชิกของกลุ่มผู้พิทักษ์หงไฟ ส่วนผู้อำนวยการสร้างก็จะเป็นคุณข่ายเย่ชุน ซึ่งเขาก็มีผลงานซีรีส์เด่นๆ เช่น ปมปริศนาป่าซ่อนเงื่อนในปี สองพันเก้า ซีรีส์ภัตตาคารเที่ยงคืนในปี สองพันสิบเจ็ด และก็ล่าสุดก็คือเรื่องคนขุดสุสานภาคตำนานเซียนใต้ทะเลในปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้น ซีรีส์ เจ็ดคัมภีร์ผนึกมารก็จะมีขนาดความยาวทั้งสิ้น สามสิบสอง ตอนจบ แล้วก็กำหนดจะ on air ในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้บนแพลตฟอร์ม YOUKU สำหรับเรื่องย่อของซีรีส์ ก็จะกล่าวถึงเรื่องราวที่สืบต่อกันมานับแต่ยุคโบราณว่าได้มีอุกาบาตจากนอกโลกตกลงมาที่ภูเขาเฟิ่งจือ อุกาบาตนี้ก็ได้นำพาอสูรลึกลับมาด้วยเจ็ดตน อสูรเหล่านี้ก็มีพลังในการเข้าสิงสู่ในตัวมนุษย์ กัดกินชีวิตและจิตใจของเจ้าของร่าง ซ้ำยังสามารถบงการให้ผู้ที่ถูกสิงนั้นเข่นฆ่าผู้คนอย่างเหี้ยมโหดด้วย ปรมาจารย์ผู้บรรลุวิชาเซียนและก็ลูกศิษย์ของเขาจึงร่วมกันสร้างป้ายวิเศษจากต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์และใช้พลังผนึกเหล่าอสูรต่างดาวนี้ไว้ และฝังมันไว้ที่สุสานบนเขาเฟิงจือ และหน้าที่ในการปกป้องป้ายวิเศษเหล่านี้ก็ตกทอดกันมาในตระกูลของผู้พิทักษ์ที่ถูกเรียกว่ากลุ่มผู้พิทักษ์หงไฟ จนเวลาล่วงเลยมาถึงปัจจุบัน เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น สุนัขตัวหนึ่งได้ไปขุดคุ้ยสุสานจนทำให้ป้ายนี้กลับตกไปอยู่ในมือของชายคนหนึ่ง ซึ่งเหตุการณ์ต่อมาก็เกิดคดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่แปลกประหลาด และไม่น่าจะใช่ฝีมือของมนุษย์ หลัวเหลินรับบทโดยซ่งเหว่ยหลง เด็กหนุ่มที่ปกติก็ใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดา กลับเข้าไปพัวพันกับเหตุการณ์ฆาตกรรม จนในที่สุดความจริงก็เปิดเผยว่า เขาคือทายาทของตระกูลผู้พิทักษ์ในรุ่นปัจจุบัน หลัวเหลินจึงจำเป็นจะต้องสานต่อภารกิจของบรรพบุรุษในการผนึกเหล่าอสูรอีกครั้ง และในระหว่างการเดินทางเขาก็จำเป็นจะต้องตามหาทายาทของเหล่าผู้พิทักษ์ จนได้พบกับมู่ใต้รับบทโดยหลิวฮ่าวฉุน ทั้งสองก็เลยร่วมมือกันเพื่อฟื้นฟูกลุ่มผู้พิทักษ์หงไฟขึ้นอีกครั้ง เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป ก็ไปรอรับชมกันต่อได้ในซีรีส์ เจ็ดคัมภีร์ผนึกมารในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้บนช่อง YOUKU โอเคครับ วันนี้ผมก็มารายงานข่าวสารของซีรีส์ เจ็ดคัมภีร์ผนึกมารหรือ The Seven Relics of Omen พร้อมกับเรื่องย่อกันประมาณนี้ก่อน ท่านที่เข้ามารับชมคลิปผมแล้วชอบ อยากจะสนับสนุนผมให้ทำคลิปแนวนี้ออกมาให้รับชมกันอีกเรื่อยๆ ก็สามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้ โดยการกดไลค์ กด ซับสไครบ์ หรือจะแชร์คลิปไปให้เพื่อนๆดูก็ได้ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และก็ติดตามช่องหมีกาเมะกันนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ